อ่า <coughs> วันนี้ เราจะพามาชม Awning เป็น Awning รุ่นมือหมุนครับ หมุนเข้าหมุนออกอย่างนี้ครับ แบบมือหมุน เดี๋ยวเราจะ นำขึ้นไปติดบนนี้ มันเป็นรุ่นสำหรับติด รถบ้านนะครับ รถ อาร์ วี คือมันจะยึดแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่นี้ถ้าเราจะเอามาติดบน รถแบบนี้ คือมันต้องเจาะรูยึดกับฉาก แต่ว่าอันนี้เราไม่อยากเจาะเสียดายของครับ เราเลยใช้วิธีรัด ด้านหลังแทน แต่ถ้าความแข็งแรงอ่ะ เราควรเจาะยึด แบบนี้ดีกว่า ในชุดก็ให้ให้มาสามแผ่น เพื่อความแข็งแรง นี่แต่เราจะติดแค่สองแผ่นพอครับ ด้านล่าง เดี๋ยวเราเจาะยึดกับตัว Awning เพื่อไม่ให้มันหลุดเวลาเราขับ นะครับ ตอนนี้เรา ติดตั้งบนรถแล้ว แต่ด้านล่างก็ต้องยึด สองจุด ต้องเจาะ ตัวกล่อง นี่ครับ เพื่อกันมันดิ้นหลุด แต่นี้ทำตัวอย่าง ให้ดูเฉยๆครับ แบบนี้ เราจะมาสาธิตตอนกลางให้อีกทีครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้อาจต้องช่วยกันสองคน เพราะว่าเพื่อ ความแข็งแรงครับ เราเอาท่าถนัดที่สุดครับ จับท่าให้ดีครับ หมุนออกมา พอออกมาเยอะมันจะเริ่มตก ต้องมีคนหนึ่งช่วยประคองครับ เพื่อให้เป็นภาระน้องเขา ตัวนี้เป็นสามเมตรครับ กางออกมา สองจุดห้า เมตร เราจะกางสุดก็ได้หรือไม่สุดก็ได้ อยู่ที่เรา อันนี้ผมจะออกมาสองเมตรพอครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราจะดึงขาออกมา ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้ ตัวนี้เป็นขาล็อกครับ เราก็ตั้ง องศาตามใจเรา แบบนี้ครับ อ่ะ จริงมันออกกว้างอย่างนี้ได้ครับ คือขา มันอยู่ตรงนี้ เวลาล็อก จะล็อกที่ขานี้ครับ มันจะไม่มีเสียงก๊อกแก๊ก เราสามารถปรับความสูงต่ำได้ที่ลูกบิดตัวนี้ อันนี้ตัวขา เป็นมิเนียมครับ จะใช้ตัวสลิงในการดึง แบบนี้ครับ ผ้า จะเป็นผ้าไวนิลครับ พิมพ์ลาย จะเป็นลายคลื่นครับ ด้านบนด้านล่าง เป็นลายเดียวกัน ด้านหน้า เขาจะมีร่องสอดผ้า เสริมด้านหน้า แต่ว่ารุ่นตรงรุ่นเขา ถ้าเอารุ่นของ Awning ซองธรรมดามาใส่จะใส่ไม่เข้า เนื่องจากร่องเขาเล็กกว่า เดี๋ยวมาเราสาธิตตอนเก็บครับ อันนี้เราเก็บขาก่อนดีกว่า จะได้ไม่ลากพื้นตอนหมุนเข้า ถ้าเราไม่เก็บขาก่อนจะลากพื้นครับ เดี๋ยวเราก็ต้องอาศัยคนนึงช่วย เนื่องจากว่าจุดยึดเรา ไม่แนบตัวถังรถ มันเลยภาระอยู่ที่โครงเยอะก็ต้องไอ้คนหนึ่งช่วยครับ ถ้าตัวถังมันแนบตัวถังอ่ะ มันจะไม่ต้องประคองช่วย แล้วก็หมุนเข้า ผมขอ เก็บตรงขานิดนึง ขามันโผล่ อ่ะปล่อยได้เลย ปล่อยมือได้เลย หมดแล้วมันจะเข้าล็อกเองครับ โอเคจบครับแบบนี้ หลักการก็เหมือนของไอ้พวก Awning ไฟฟ้าเพียงแต่จากมือหมุน ก็จะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์แทน พวกนี้ยังไงก็ต้องลงสมอบกครับ คือที่ขาเขาจะมีสมอบกให้ยึด ถ้าเราไม่ลงสมอบกเดี๋ยวลมเอาไปกินครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ